สวัสดีครับ มาพบกับช่องมาคัสเอลซ่า The Twins นะครับ วันนี้ลูกๆเอาอะไรมารีวิว
ก้อนหิน
ก้อนหิน อะไรก้อนหิน
ก้อนหินน้องกินได้ไหม
ก้อนหินกินได้ มันมันคือขนมใช่ไหม
อันนี้มันคือลูกอมนะคะ
ไหนพ่อดูสิ โอ้เป็นสโตนจริงๆด้วย
ให้ให้ดูสิ
แปลว่าหินนี่ลูก อันนั้นก็อมยิ้มนี่ อมยิ้มหรือว่าหิน
อมยิ้มหินใหญ่
ไหน มันเป็นเม็ดทรายหรือเปล่า
ใช่
ดูสิมันเป็นรูปเหมือนหินเหมือนอะไรเลย เฮ้ย อาหารปลาหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
อาหารปลาหรือเปล่า เหมือนนี่มีรูปปลาด้วยเนี่ย
เหรอ
แกอาหารปลากินไม่ได้มั้ง
กินได้
ใช่เหรอไม่ใช่ขนมเด็กเหรอ
ใช่
ใช่ ถ้างั้นเราเรามาแกะดูไหมมันเป็นขนมเด็กหรือหรืออาหารปลาหรือว่าก้อนหินทรายทรายปลาหรือเปล่า
อืมใช่ไม่ใช่
อ้าวอย่างนั้นลองแกะดูเนาะ อ้าวแกะมาแล้ว ดูหน้ามันซิเป็นยังไง
เราต้องเอามาใส่เราต้องเราต้องกินกับอมยิ้มกับ
พ่อดูแล้วมัน
ไม่
มันเป็นก้อนหินจริงๆไงลูก
นี่
ก้อนหินจริงๆเลย ไหนกินดูสิแข็งไหม ไม่แข็งหอมไหมลองดมดูสิ
ฮะ ช็อกโกแลต
ไหนดมดูสิกลิ่นมันเป็นกลิ่นยังไงเนี่ย นี่พ่อดู มันเหมือนทรายมากเลยลูก
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอ หืมเป็นขนมที่แปลกมากเลย
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
อ๋อข้างในเป็นช็อกโกแลต
รสชาติช็อปปิ้ง
อืม อ๋อจิ้มกินกับอมยิ้มอย่างนี้เหรอ
ใช่
อืม
มันกินกับวันนี้มาอร่อย
พ่อก็นึกว่ามันเป็นหินจริงๆนึกว่าจะกินไม่ได้มากินให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูสิอืม เอาเก็บ อืมเป็นไง
อ่า
อร่อยไหม
อร่อย
อืม มันน่ากินจริงๆเลย
โอ้ย
เนี่ยมันทำเหมือนก้อนหินเลยนะ แต่ถ้าเป็นหินจริงๆห้ามกินนะลูกอย่าไปเผลอกินล่ะ
ถ้าถ้าต้องมีสีขาวๆอ่ะมันกินได้ไหม
ไม่ได้ถ้าเป็นก้อนหินเนี่ยกินไม่ได้นี่มันขนม
ใช่
นะราคาไม่แพงใช่ไหมลูก
ใช่
ยังไงหาซื้อมากินได้นะครับ
นี่นะนี่เห็นไหม
นี่ไง เหมือนทรายเลย
นะ
ถ้าลูกถ้าลูกไม่บอกว่าเป็นขนมพ่อไม่รู้เลยนะเนี่ย
ขนมเหรอ
ใช่ครับ เอากินให้หมดจานเลยนะ อ้าว ลงจากบ้านก็ไปซื้อมากินได้นะครับ
อร่อย
อร่อย ข้าจะอร่อยจริงๆด้วย ตั้งใจกินกันใหญ่เลย
เมื่อกี้หนูเห็นที่ที่มันเป็นโฟมๆอ่ะ
โอ้โห จะเขาน่าจะซื้อมากินอีกไหม แสดงว่าอร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย
หมอฝรั่งก็อร่อยนะครับ
อืม แต่กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะ
อืม
เข้าใจไหม แล้วก็ถุงขยะเนี่ย เอาไปทิ้งถังขยะให้พ่อด้วย อ้าว ยังไงฝากท่านผู้ชมทางบ้านกดติดตามหน่อยลูกเร็ว เราจะลาไปละ
เราจะ เราจะจะมาคัดด้วยนะคะ
ไม่
บ๊ายบาย
ให้เอลซ่ากับมาคัสไปกินขนมก้อนหินของเขากันเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
อร่อยจังเลยค่ะ
อืม รู้แล้ว บ๊ายบายนั่นแหละ อ้าวมันจะหมดแล้วก้อนหินเนี่ย อืม
ก็มันไม่เห็น
เออ มัมมัม